โอ้ยพอผ่านมาพาเปีย โอ้ยพอผ่านมาพาเปียลงมาใส่กระบาลหัวพี่น้องเอ้ย โอ้ยแน่ท้องแม่สิเช้ามือควงใส่ไป ละเขา ได้แต่น้ำเจ้า โอ้ยมาหนาวไปไป ไป เหลือใจเด้อ โอ้ยแน่นอนเช้าแม่กำน้อยหน่อย แต่ข้าวกิน พอน้อง เหลือใจได้เท่านี้ หมออยากตายให้มา สู่ ขอบใจนะ โอ้ยได้ น้องเราไม่กลัว น้องต้องกลัว สามีบวงดอกอาค จะมาทางน้องขอมองสิไป เพิ่งน้องคนใดแม่ เขียนน้ำลายน้ำพริกดาอีพ่อแพ้ บ่ทัน โค จะไป คนหน่อย จะ สิบอกกันได้น้อยพ่อ โอ้ย เจ้าบ่า ยมาทันยาโนเถือนี้ สิไปเตอ เพราะหัวใจ พวกแม่ เอ้ย เอ้ยน้องแม่น้อง แม่ แม่ออกมาแล้วแม่ จะไปจะอยู่กับใครบ่ โอ้ยแม่ จะไปแล้วพ่อ
ไปเบยเอ้ยไปไปแน่จักเป็นหยังเสียงห้องเสียงไห้คมข้ามคมข้ามอยู่เทิงเฮือนนี่แหม มันแม่นผู้ใดตีกันบ่เด็กน้อยสองคนเขาตีกันบ่เนี่ยไปเบิ่งด้วยเว้ย
เงื่อนธรรมชาติมาหกแน่จังซี่แน่จังซี่บัดนี้เงื่อนธรรมหกมาสร้างแน่จังซี่ มานั่งพอหม้อจังซี่บัดนี้
พ่อ พ่อ จะป่าได้ไหม
ไม่อย่างท่องค่ำกับแม่เจ้าคือสิมาหมัดจะไว้จังสิ มันให้เจ้าพักกันลินหยังเนี่ย ไปเว้ย
เจ้าก็สิตายเขาบอกเขาบอกให้ตายกันได้
ไปเว้ย จำปา มันเป็นความจริงมาลูกหลาน
ถามความจริงแต่อีนางเบิ่งนาง
เออ
มันเป็นความจริงบ่
เป็นความจริงมาลูกหลาน
เป็นความจริงแล้วพ่อ พ่อไปแล้วพ่อแม่มาพ่อ
อภร และทองคำเด้
ต้องถูกเอาไปกับแม่พ่อ
เออ ทองคำกับไป
พ่อ
ไปไว้
มันไปเองหรือเขาคมเหงมา
เขาคงไม่ไปพ่อ ไปนะพ่อแม่มาแล้วพ่อ
เป็นอย่างอภร เป็นอย่างอภรคือเป็นคนจังซี่
พ่อ แม่
โอ้ยใส่ใส่กอดเอาทั้งลูกน้อย โอ้ยน้ำตาคลินลาลูกเอ้ย
จะได้เอาเล่าวันนี้
อำพรเอ้ยเมียมาหนีน้อยจากอายไปเท่ได้จังใด ทางจดหมายน้องเขียนไว้ ไขความใน นั้นเขียนว่า ให้มึงตายเนาะบักห่าตายซ้ำเหมือนอยู่
ตายสารบาวมันแล้วไป
บาดมาฟังลูกน้อย ถือเก่าขับน้อเกียนเอา จักสิเอาความได้เป็นเสือไพ่กันแท้ ใส่ใจ ได้แต่วอนวอนเอิญ สินำเมียก่อนเด้อแม่ อัมพรเอ้ยอายสินำคันก่อนนอน อัมพรลองอยู่จังได โอ้ยน้อเมียอาย อัมพร เพื่ออัมพรคือเป็นคนอย่างนี้ ลงละ เป็นเขาบังคับเอาแม่เจ้าไปอีหลีสันติ ในจดหมายคือเขียนมาจากสี่คนสิเสือทั้งใดดีเลยเว้ย
จักแล้วละบ่าวขอก็ไปน้ำเจ้าจนค่ำจนมืด
ไอ้เว้ย บ่ได้ดอกเมื่อนี้บ่ต้องไปขายมันมาเขือมาแขวงนะแม่
มันเจ็บว่าเน่าบ่
เอ้ย เขาสองคนสามคนพากันนับไปเบิ่ง น้องยังรู้ความจริงว่าเป็นจังไหนสนองไปเว้ยไหม
ตายแล้วเด้บักเขือเออบัก
ไปลูกหลานไหม
บักตัวขอเจ็บว่าเหี่ยวขอดหลอดบ่บัดนี้
ไปเว้ยคนไปก่อนได้เลยเด้อ
ไปไป ตายแล้วสิไปขายอยู่ไสบัดนี้ เอ้ยได้หอดบักทั่ว จดหมายอันเดียวก็เป็นพิษเป็นไข้
<laughs> ต่อไป เสิร์ชให้มึงอยู่ในโลกอันมืดมิดต่อไป
โอ้ยเจ็บตาเลยเว้ย
นี่
จอตารับไป
เอาอีกน้อยนี่ไป
จำปาลูก
ไป อีไป มึงอยู่เสือเขามึงอยากเก็บตัว
จำปา
เอามันไปเวียงมีไร เอามันไปมัดไปทางไหน
โอ้ยเวนเอ้ยเวนมานำเกี่ยว เที่ยวทางใด สิหูปองพี่น้องเออ พี่น้องเอ้ยขาดแต่แทนแน่นแต่ป่าพลาเกี่ยวสร้างบ่เป็นละเด้อ มาเหลือใจทางเท้า สาวไปหาคันลูกอ่อนจำปาเออ จำฟ้าเอ้ยฟ้าเป็นห่วงตั้งแต่เจ้าคำมูแก้ว
นี่ เวียงวิไล
สิอยู่จังใด
ไอ้สาแก่ใจเราเวียงวิไลสิจัดการแนวไหนเวียงวิไลจัดการเลยไอ้ไปหาพักผ่อนก่อน
เวียงเอ้ยเวียงสั่งมาโพดเอาหาย บ่ฟังพี่ดอกพ่อคำมานตัวใดสิงโตฝ่ายเวียงคนน้อย เป็นกำพ้อยมารดาเลี้ยงทั้งบิดา เลี้ยง ลำมือคำเอ่ย
อ๋อมึงเจ็บไม่มอง
สักเอ่ยสักพอนั้นตายตั้งแต่น้อยทั้งไอเป็นผู้เย่ เหลือมันดาดอตอนนั้น ปะจึกไลนอไก่นี้แม่ข้าเหมยอยู่จังได้เด้อข้ามือสิอยู่ใส่ยังบ่ อดสู้หวังไปตายดับหน้ากำเวนมีสิพ่ออย่างเหลือใจดี เอ้ยเว้ยเอ้ยยาสุทิมน้อน้องไว้อยู่กลางให้เพิ่นเสียน โอ้ยเด้น้อพากันไปแต่น้อเจ้า โอ้ยไปตามของน้อกำเวนขั้นนั้นเป็นคนรวยก็สร้างเข้าน้อดี เอามันจนอนาถาคนไทย เหตุจังได้เด้น้อกำเวนเกี่ยวบ่หูบ่ พี่น้องเอ้ยทั้งสองตากะบอดเบื่อ สิไปสนเพิ่งผู้ใด โอ้ย ดอกแม่เอ้ย
อดเอาละบ่าวอดเอาคอยนี่ละสิเลี้ยงสิเกลือเจ้าต่อไปบัดนี้
เฮ็ดจังไดเว้ย จะสิพาคนไปทางไหนเว้ยไป
นี่ละนี่ละห้องปกสันสานี่ละ สิพาไป โอ้เอาเงินก่อนก่อนสิไป ขอบใจเด้อ
เงินบ่นี่
บ่เบิ่งเงินบ่เด้ออีหยัง เออเงินอยู่แต่ว่าของเจ้ามันสิมีแปดพันเด้อล่ะบ่าว
โอ้
บ่ครบ
แปดพันบ่
เออ
เอา
ข่อยสิบ
ตอนนั้นคือกำบักดนาบัดนี้คือบ่าวลง
อย่าชิเบ้าเป็นบ้าหลายมันเฮ็ดเฮียล่ะบ่ โอ้เฮียไฟเฮียไฟ
เอาลูกหลาเอาไว้
เฮียในถุงข่อยละบ่าวไป แต่แม่นข่อยนายบักสุริศักดิ์บักตำรวจไงบักฝ่ายตัดสิน ตัดสินผู้นั้นตัดหยุดหยุดระวัง
เออ
ห้องห้องระวัง
ห้ามบ่
เออข่อยขามไปก่อนข่อยขามไปก่อน เออ ขามมาขามมาก้าวใหญ่ๆเลยเด้อมันจังสิพอดีขามมาละบ่
เอ้ย ไม่ยั้งละบัดนี้
แต่คือขามให้ว้ายงู งู
อีนางน้องอยู่ใส่งูเลยลูกหลางูลูกงูงู
งูงูนั่นน่ะงูอยู่นั่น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 งูงู โอ้ยตาบอดแดนไว้กว่าข่อยอีก โอ้ คอยยาง โอ้ยเป็นผัวข่อยด้วยสายละบ่าว เมียจะก็บ่อยู่ดอก
ลูกหลา
ระวังเลยละบ่าวขี่งัวขี่งัว